สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะกลุ่มพวกเรามานำเสนอสารประกอบอินทรีย์นะคะ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ โดยมีชื่อสมาชิกดังนี้ค่ะ
กับผมนายภักษนัยโอชารสเลขที่ห้าครับ
ดิฉันนางสาวกิติการนิมณีเลขที่สิบสี่ค่ะ
และดิฉันนางสาวศรสวรรค์ บัวมณีเลขที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ โดยมีด้านอะไรบ้างคะ
อ่าด้านที่หนึ่งนะครับเป็นด้านการแพทย์
ด้านที่สองนะคะจะเป็นด้านอุตสาหกรรมค่ะ
และด้านที่สามนะคะจะเป็นด้านการเกษตรค่ะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
และนี่คือด้านการแพทย์นะครับ ไอบูโพรเฟนสูตรโมเลกุล ซี สิบสาม เอช สิบแปด โอ สอง เป็นยาต้านการอักเสบชนิดไม่ใช่สเตียรอยด์เป็นยารักษาอาการปวด ลดไข้ และแก้อาการอักเสบจากสาเหตุต่างๆ เช่น ปวดหัว ปวดฟัน ปวดหลัง ข้อต่ออักเสบ ปวดประจำเดือน และอาการบาดเจ็บเล็กน้อย โดยออกฤทธิ์ลดปริมาณสารเคมีในร่างกายที่ก่อให้เกิดการอักเสบและการอาการปวด จึงช่วยให้อาการทุเลาลงได้ โดยยาชนิดนี้จัดอยู่ในยาตามแพทย์สั่งและสามารถหาซื้อเองได้ครับ
ในด้านอุตสาหกรรม เราใช้เป็นเอทอกซีอีเทนนะคะ เป็นตัวทำละลายสารในห้องปฏิบัติการและในอุตสาหกรรม เนื่องจากอีเทอร์สามารถละลายสารประกอบอินทรีย์ได้หลายชนิด เกิดเป็นปฏิกิริยากับสารอื่นได้ยาก และแยกออกได้ง่ายเมื่อสิ้นสุดปฏิกิริยา เนื่องจากอีเทอร์มีจุดเดือดที่ต่ำค่ะ
และนี่คือด้านการเกษตรค่ะ ด้านการเกษตรนะคะ เราเลือกเป็นพาราฟินค่ะ พาราฟินนะคะ เป็นสารแอลเคนนะคะ ที่มีน้ำหนักโมเลกุลสูงมากนะคะ ซึ่งช่วยในการเคลือบผิวผลไม้ให้มีความสดค่ะ เนื่องจากนะคะ การเคลือบผิวผลไม้นะคะ ช่วยลดนะคะในการคายน้ำของผลไม้นะคะ ให้มีความสดนะคะ อีกทั้งนะคะยังช่วยให้ผิวผลไม้นะคะ มีความมันวาวนะคะ แล้วก็มีความสวยงามค่ะ การทำลายของเชื้อจุลินทรีย์ด้วยค่ะ และที่เราพูดมาทั้งหมดนะคะ ก็คือสารประกอบอินทรีย์นะคะ ที่พบได้ในปัจจุบันทั้งสามด้านด้วยกันค่ะ ดังนั้นนะคะ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ